เราจะมาร่วมดื่มฉลองกันก่อน 1 ล้าน Subscriber ครับทุกคนเอาขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเลยว่าไอการเดินทางเนี่ยมันเส้นทางเดียวกันแบบสมมติว่าใครจะเป็น Youtuber แม่งต้องผ่าน เหมือนกับว่ามึงจะเข้ากรุงเทพมึงต้องผ่านสระบุรีอ่ะทีเนี้ยมึงจะสระบุรีแล้วมึงจะเลี้ยวไปไหนอ่ะอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบกำลังสนใจสายอาชีพนี้ หรือว่าแค่อยากจะรู้ว่าการเป็น Youtuber อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงแล้วมันโดนทดสอบอะไรบ้าง ผมคิดว่ามันคือการเดินทางแล้วระหว่างทางเนี่ยก็จะมีป้ายให้คุณหยุด stop เยอะไปหมด แล้วคุณก็ต้องเลือก แล้วคุณจะเลี้ยวไปทางไหนอะไรเงี้ยเส้นทางที่คุณเลือกอ่ะแม่งก็จะกลายเป็นตัวตนของคุณในโลกออนไลน์หรือเป็น identity ของ channel คุณว่าคุณเป็นแบบไหน ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วใช่ไหมผมอ่ะอยากจะเล่าอะไรแบบเนี้ยหลายครั้งละเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังแบบก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนึกออกไหมผมก็แบบก็เป็นแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ <laughs> ผมเป็น Youtuber ล้าน sub แล้ว ดังนั้นผมคิดว่าผมก็พอจะพูดได้หรอวะใช่ไหม มาแล้วครับกล่องสุ่มกาชานายอาร์มครับเป็น art toy คุณภาพขนาด9เซนติเมตรครับมีหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์นะหรืออย่างจะเป็นตัวนี้นะครับโปรแกรมเมอร์หัวร้อนนะมีไว้แก้ bug นะแล้วก็นี่ครับยอดนักขายพ่อค้าขนมปังสังขยาในตำนาน หรือว่าจะเป็น Secret ครับผมเกมที่เรารักมารับ ABK ไปได้เลย ทั้งหมดเป็นงานฝีมืองาน craft คุณภาพจาก Toy Laxy นะครับรายละเอียดเยอะเบิ่มๆแบบนี้เลยครับ สวยงามรับประกัน เปิด pre-order แล้ววันนี้นะครับ ที่เว็บไซต์ toylaxy.com หรือว่ากดลิงก์ใต้คำอธิบายวิดีโอก็ได้ครับ พิเศษนะครับ ถ้าซื้อยก box ได้ตัวไม่ซ้ำเลยนะ stage ของ Youtuber เนี่ยนะครับ stage แรกคือคุณเริ่มทำ YouTube เพราะว่าคุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณรักครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วคุณก็ทำเรื่องนั้น คุณอาจจะทำแบบแอนิเมชัน คุณอาจจะชอบเรื่อง tech อธิบายมือถือ คุณอาจจะชอบแต่งหน้า กินข้าวไปเที่ยวรีวิว ก็ลองทำดูเฉยๆทำเล่นๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอทำไปนานๆเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนดู ผมเชื่อเสมอว่าถ้าเกิดว่าคุณทำ YouTube แล้วคุณทำไปเรื่อยๆ ยังไงคนดูคุณก็เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นช้าเพิ่มขึ้นเร็วก็อยู่ที่ว่าคอนเทนต์ของคุณมันโดนคนกลุ่มไหนถูกไหมแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นแน่ๆความสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญมากของอาชีพสายนี้ใช่ไหมแล้วจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่คุณชอบ มันก็ไม่ได้กดดันอะไรหรอก ไม่ได้ทำเป็นงานหลักด้วยซ้ำใช่ปะก็ทำแบบ on the side สนุกสนุกเฮ้ยแต่มันเริ่มมีคนชอบว่ะมันถึงระดับที่ประมาณสัก1,000 sub หรือ10,000 sub แล้วอะไรเงี้ยคือพอทำแล้วมีคนชอบเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยว่ะเราเริ่มอยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่คนชอบเยอะๆใช่ป่ะเราก็แบบทุ่มเทก็อาจจะมีการลงทุนเพิ่มกับตัวคอนเทนต์ซื้ออุปกรณ์เพิ่ม หรือเล็กๆเปลี่ยนกล้องใหม่เปลี่ยนไมโครโฟนใหม่อะไรเงี้ยคุณจะเริ่ม refine ทำให้คอนเทนต์คุณมันคมขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่คุณทำถูกปะคุณก็เหลาไปฟืบฟาบฟืบฟาบใช่ปะก็กลายเป็นสิ่งที่คุณแบบถนัดแล้วคุณชอบแล้วพอคอนเทนต์คุณคมยิ่งคมยิ่งขึ้น คนก็ยิ่งดูมากขึ้นยิ่งเติบโตโอเค ตอนนี้แหละคุณจะมาถึงทางแยกที่หนึ่งก็คือเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามา ถ้าเกิดว่าผมจะบอก Youtuber หรือว่าใครที่แบบกำลังเริ่มกำลังที่อยู่จุดนี้นะ ผมอยากจะบอกว่าสปอนเซอร์ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่ก่อนเราทำฟรีเนาะเราทำแทบตาย 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ตอนนี้เขาจะมาให้เงินเรา แล้วการได้สปอนเซอร์เนี่ยหลายคนจะคิดว่านี่คือตาประทับ คุณคือ Youtuber ระดับหนึ่งละ คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์นึกออกว่าเออมีแบรนด์เข้ามาถูกป่ะ ตรงนี้แหละทางแยกจะเริ่มละ โอเค โหสปอนเซอร์เว้ยเราก็รับแล้วกัน แล้วทีเนี้ยพอรับเข้ามาเนี่ยก็มีอีกมีหลายแยกเลยเป็น 8 แยกมั้งสปอนเซอร์คนเนี้ยเขาอยากจ้างเราเขาเหมาะกับช่องเราหรือเปล่า อันแรกๆเนี่ยอาจจะเหมาะถ้าเกิดว่าคุณรีวิวอาหารก็อาจจะเป็นร้านอาหารเข้ามา win-win ทั้งคู่ถูกปะคุณก็รับคุณได้ก็ตังค์ละรู้สึกว่าอุ้ยนี่เงินก้อนแรกที่ได้จาก sponsorship ใช่ไหมเพียงแต่ว่า sponsorship เนี่ยมันคือการทำสัญญากับอะไรบางอย่างถูกไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่โอเคมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกลายเป็นว่าเฮ้ยโอเค เจ้านี้ทำดีป่ะเจ้านี้ทำดี แล้วเรารับตังค์เข้ามา มันก็จะมี obligation หมายถึงว่าความต้องตอบแทนเขาด้วยอะไรเขาให้ตังค์เรามาเราต้องตอบแทนด้วยอะไร ก็จะเริ่มแบบโอ้รีวิวครับผมรีวิวเจ้านี้ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้แล้วแต่ Youtuber เลยว่าแบบคนเนี้ยจริงใจขนาดไหน แล้วไอการจริงใจไอความจริงใจตรงเนี้ยคนดูเขารู้ ตอนนั้นมันได้ตังค์จริงเว้ยรวยมากเลยเดือนหนึ่งสปอนเซอร์ 20 เจ้าโอ้โหแบบอู้ฟู่เลยเว้ยมันคือความสำเร็จระยะสั้นคือมึงรวยตอนเนี้ยแต่ว่า long term อ่ะคือจังหวะที่คุณขายของเยอะๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบอันดับแรกคุณเสียตัวตน 2ก็คือคุณเสียกู๊ดวิลกับคนดูอ่ะคนทำงาน art อ่ะมันเห็นอ่ะคือคนดูเห็นว่าแบบเราอินกับมันแค่ไหนถูกปะซึ่งมันมีเคสที่ขายของแล้วขายได้มันคือมันแล้วแต่ว่าคุณไป way ไหนถูกไหมเราต้องเป็นคนที่เราสบายใจจริงๆถูกปะต้องเป็น partner ที่ทำแล้วเราสบายใจกันทั้งคู่ ถ้าเกิดว่ามันมีใครไม่สบายใจเนี่ยมันไม่ควรจะเป็น partner กัน ผมคิดอย่างนั้น บางทีเงินมันมากองอยู่ตรงหน้าแล้ว ถ้ารับเนี่ยได้เงินเลย แต่บางทีเราสามารถ delay ตรงนั้นถ้าเราบอกเออไม่เป็นไรครับ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ซึ่งมันก็จะมีเข้ามาใหม่จริงๆ จนกว่าจะเจอกับคนที่เรา match จริงๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เลือกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเลือกกันว่าแบบโอเคแบรนด์นี้เอ้ยมันไม่ได้จริงว่ะก็ไม่เอาใช่ไหมแต่ว่า Youtuber รุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยพอมันมาถึงตรงมันได้ตังค์เนี่ยบางคนก็คือไม่เลือก แล้วก็รับทั้งหมด แล้วก็หลงทางหลงทางหมายความว่ายังไง หมายความว่าโอเค ตอนแรกเรารับเฉพาะลูกค้าที่ถนัด แล้วเราก็มีคอนเทนต์ของเราอยู่ด้วย ที่เราทำที่คนดูเขาชอบกันนะแล้วก็จะมีคอนเทนต์ลูกค้าที่เราก็พยายามจะทำให้คนดูชอบใช่ไหมทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งปั๊บไอเนี้ยมันก็จะมาเป็น wave มันก็จะเข้ามาบ้างเป็นช่วงเวลาแล้วก็หมดไป พอมันหมดไปปั๊บเนี่ยมีสปอนเซอร์แบบอื่นเข้ามา แล้วทีนี้คุณก็แบบเอ้ยเดือนที่แล้วเคยได้ตังค์เท่านี้เว้ยเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งผมต้องบอกว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่แบบ position ดีจัดๆก็คือผมกับเก่งไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไอ้เก่งทำงานฟรีมา 2 ปีอะรู้ปะก็เลยกลายเป็นว่าแบบเออไม่ต้องมีสปอนเซอร์ก็ได้ ผมถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์ไหนเราไม่ชอบเราก็ไม่ทำนึกออกไหมแต่ว่าหลายคนที่เป็น Youtuber ที่ถึงจุดที่พอเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มคิดว่าจะทำจริงจัง แล้วก็กระโดดลงมาทำเป็น full time ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้การเลือกของคุณเนี่ยมันมีผล ค่อนข้างเยอะ คือพอกระโดดลงมาแล้ว มันจะต้องมีรายได้เข้ามาถูกไหมแล้วมันอยู่ไม่ได้อะถ้าเกิดว่ามันไม่มีรายได้เข้ามา ก็กลายเป็นว่าจะต้องขายตัวตนอะไรบางอย่าง เพื่อรับสปอนเซอร์ ซึ่งผมอะจะบอกทุกคนเลยว่าอย่าเป็นแบบนั้น สุดท้ายแล้วความยั่งยืนอะก็คือทำสิ่งที่เราชอบเท่านั้น อย่าเพิ่งแบบโอ้ยอันนี้ก็สปอนเซอร์นี่ก็ขายขายขายผมขายหมดอะสากกระเบือยันเรือรบ ผมขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน ตั้งแต่ G-BEAT Grainey เอ๊ะ เอ๊ะ กูก็ขายทั้งหมดนี่หว่า แต่เข้าใจไหม <laughs> มันจับฉ่ายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจะหลงทางไปกับตรงนี้ เท่านั้นไม่พอ พอสปอนเซอร์เยอะ แล้วตอนนั้นคนก็ยังแบบ สมมติว่าคนเข้ามาดูอยู่ยอดดูยอด sub โตยอดวิวโตใช่ไหมมันไม่ได้แล้ว เราจะต้องขยาย เราจะต้องเปิดบริษัท จะต้องขยายเราจะต้องจ้างทีมงานเพิ่ม ต้องจ้างตากล้อง จ้างตัดต่ออาจจะเริ่มจากจ้าง 4-5 คน คือมันก็เป็นเรื่องของแบบ risk management ด้วยเว้ยทุกคน คือตอนที่คุณกำลังมาดีๆเนี่ยเงินกำลังเข้ามาแล้วเฮ้ยเงินมันเยอะใช่ไหมคุณรับสปอนเซอร์เยอะคุณบอกเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมรับสปอนเซอร์เดือนละ4เจ้า ผมจะสามารถจ่ายลูกน้องได้เท่านี้อ่ะผมก็ตั้งบริษัทเลย จ้างทีมงานว่างั้นเถอะใช่ไหมซึ่งก็เป็น natural step สำหรับคนที่ต้องการเติบโตใช่ไหมเพียงแต่ว่าคือ Youtuber มันแล้วแต่เทรนด์มันบอกไม่ได้ว่าคุณอ่ะจะอยู่ไปอีกกี่ปี หรือว่าคุณจะอยู่ดีๆ ตอนนี้ไม่ดังแล้วคุณอาจจะดังเป็นพลุแตกในอีก3ปีมันบอกไม่ได้เลยถูกปะ ดังนั้นการคำนวณเวลาที่จะแบบจ้างทีมงานเนี่ยมันต้องคิดว่าแบบโอเคแบบ worst case มันเป็นยังไง เราสามารถที่จะอยู่ได้ไหม เพราะว่าพอจ้างทีมงานแล้วมันมีค่าใช้จ่าย fix รายเดือนนะมันก็กลายเป็นว่าอ้าวเราก็ต้องมีรายได้เข้ามาว่ะรายได้จากไหนอะรายได้จาก YouTube ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราอาจจะต้องไปเอารายได้จากสปอนเซอร์มาเพื่อจ่ายทีมงานเราไงเอาแล้วไง มันก็ต้องรับสปอนเซอร์ไหมแล้วสปอนเซอร์ไม่ได้มาทุกเดือนนะครับ มันก็เข้ามาออกไปเข้ามาออกไป กลายเป็นว่ากดดันว่าโอเคเดือนนี้จะไม่มีตังค์จ่ายลูกน้องแล้ว จะยอมขาดทุนหรือจะยอมรับสปอนเซอร์เจ้านี้ ตอนเราโอเคเราอาจจะไม่ได้พิจารณาเพราะว่าอาจจะแบบว่าเออเออไม่ match กับคนดูเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เขาถามมาเว้ยแล้วเราตอนนี้เราต้องการเงินเว้ย เราก็อาจจะไปรับแบบนั้น ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิดเยอะมาก ผมเห็นเพื่อนๆเป็นแบบนี้เยอะมากก็คือสเกลไปพอบริษัทมันโตปั๊บเนี่ยมันจะต้องมีเงินเข้ามาเลี้ยง แล้วตอนโตเนี่ยมันโตง่ายไงแต่ว่าตอนหดมันหดยากการที่เราบอกว่าเราจะลดขนาดทีมงานให้คนนี้ออกอะไรเงี้ยมันยากมากเลยช่องผมกลุ่มคนดูไม่มากเหมือนโดนบังคับให้รับสปอนถึงจะอยู่ได้ ใช่ปะมันเป็น trade-off เว้ยผมคิดว่ามันจะมีช่วงขึ้นอะถ้าเกิดว่าช่วงขึ้นปุ๊บแล้วเราสเกลออกแล้วช่วงลงอะเราลงไม่ทันอะมันจะอย่างนี้แหละแล้วเราก็ต้องแบบรับเงินเข้ามาเพื่อให้หมุนไปให้ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ถูกปะแต่ว่ามันจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วมันทำได้มันรอดแต่ใจมันโดนเกี่ยวไปเรื่อยๆผมแคร์เรื่องนี้มากนะจิตใจไอ้เก่งจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยจิตใจมันเป็นไงช่วงนี้ <laughs> และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีสปอนเซอร์แล้วคุณมีทีมงานเนี่ยแสดงว่าช่องคุณใหญ่ประมาณนึงแล้วใช่ไหมก็บางคนน่ะเขาไม่ได้อยากจะมาบริหารเรื่องอะไรแบบนี้เลยเข้าใจปะเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราเรามองว่าไอ้ที่กูก็แค่ชอบทำแบบนี้กูอยากทำคอนเทนต์ของกูเรื่อยๆเฉยๆตอนนี้มีทั้งแบบโอ้เรื่องสปอนเซอร์เงินเดือนลูกน้องคอนเทนต์คิดปีหน้าต้องเป็นยังไงเราจะต้องดันยอดเท่านั้นเท่านี้มันไม่สนุกเลยกลายเป็นว่าตัวเราในตอนนั้นที่เรา enjoy กับการทำคอนเทนต์มันหายไปแล้วแล้วไอ้ตัวตนเนี่ยจริงๆผมจะบอกว่ามันสำคัญที่สุดสำหรับอาชีพ อย่างผมเองจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นพาร์ทไทม์นั้นผมไม่ต้องใส่ใจอะไรมาก ว่ามันจะไปทางไหนผมทำสิ่งที่ผมอยากทำนี่คือการพักผ่อนนี่คือการ enjoy จากช่องผมมีกี่คนนะผมมี writer หนึ่งคน มี editor อีกหนึ่งคน แล้วก็ผมกับเก่งมี 4 คน ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าโอเค 2 คนเข้ามาเนี่ยค่าใช้จ่ายรายเดือนมันเป็นประมาณไหน แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีงานเข้ามาเลย เราจะจ้างคนเหล่านี้ได้อีกกี่เดือน เราก็บอกว่าปีหนึ่งไหวไหมไม่มีงานมาเลย ถ้าไหวจ้าง ตอนนั้นบริษัทเด็กดอกไม้มีคนไม่เยอะ ผมก็ไม่ต้องมาซีเรียสว่าแบบไปหาสปอนเซอร์มาเพื่อมาจ่ายตังค์ผมอยู่ได้ปีหนึ่งโดยที่ผมไม่ต้องมาคิดเรื่องเงิน ผมก็สามารถที่จะมาทำกับคอนเทนต์ได้เต็มที่แล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยครับนั้นกับดักที่ Youtuber จะเจอก็คือตรงนี้แหละ ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยคุณจะต้องหาตัวเองให้เจอก่อน จริงๆผมเป็นที่ปรึกษาของ YouTube ประมาณ 4-5 ท่าน ผมก็จะแนะนำเขาอย่างนี้ ก็คือว่าคุณเป็น Youtuber คุณเป็นใครวะ เราจะถามเขาเลยว่ามึงเป็นใครเนี่ยสำหรับผม ผมบอกว่าผมเป็นคนที่แบบนั่งคุยเรื่องเหี้ยอะไรก็ได้ ผมเปิดช่องนี้มาผมจะพูดเรื่อง tech หน่อย แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังแล้วผมเนี่ยจบแค่เนี้ยทุกคนเข้าใจเปิดมาช่องนี้ปั๊บก็อย่างเงี้ยคุยกันอย่างเงี้ย ทีนี้ก็จะมีแบบคุณเป็นใคร ที่ต้องถามว่าใครเนี่ยก็เพราะว่าต้องถามว่าคุณทำงาน YouTube เนี่ยคุณทำงานเพื่ออะไรครับ คุณอยากจะเป็นใครใช่ไหมมันต้องมีเป้าหมายถูกปะคือ Youtuber เนี่ยบางทีเรา define ตัวเราเองด้วยคอนเทนต์ที่เราทำนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยู่ดีๆ คุณเล่นเกมหนึ่งเก่งขึ้นมา คุณก็ทำแต่คอนเทนต์เกมเนี่ยรัวๆ ซึ่งตอนที่เกมมันฮิตอ่ะมันก็ดีอ่ะแต่พอเกมมันลดความนิยมเสร็จปั๊บแล้วคุณทำไงต่อ มันก็กลายเป็นว่าคุณก็ได้รับความนิยมน้อยลง ไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณเองนะ แต่เพราะไม่มีใครสนใจเกมนั้นแล้วถูกปะก็ต้องเปลี่ยน สุดท้ายแล้วไปอยู่เกมใหม่ก็เข้า loop นี้ใหม่ถูกปะคุณจะเห็นเลยว่า Youtuber ที่เป็นเกมเมอร์หรือแบบ Twitch streamer อะไรเงี้ยเขาไม่ได้ยึดติดกับเกมใดสักเกมเขาจะเล่นเกมอะไรก็ได้ เอก Heartrocker อย่างเงี้ยใช่ไหมเล่นเกมอะไรก็ได้ เขาไม่ได้ดูว่าแบบโอ้โหเกมนี้ว่ะมาดูเพราะเกมมาดูเพราะคนใช่ไหมมันก็มี strategy แบบนี้อยู่สำหรับการที่สมมติใครอยากจะทำ YouTube อ่ะมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเขาเปิดมาดูคุณทำไม มึงเป็นใคร แล้วพอตอบคำถามตรงนี้ได้ปั๊บมันก็จะเกิด step ต่อไปขึ้นมา อย่างบางคนเขาบอกว่าผมอยากจะเป็นรีวิวเวอร์นะผมจะรีวิวทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องมาดูว่า nature ของช่องที่เป็นแบบเนี้ยมันเป็นยังไง สมมติว่าคุณจะรีวิวทุกอย่าง คุณจะรีวิวทุกอย่างจริง สมมุติว่าคุณออกรีวิวแบบวันละชิ้น คุณรับงานวันละชิ้น รับงานมา 30 วันคูณ30 ไปคุณรวยนะ บอกตรง แต่ว่าเรื่องของความเขาเรียกอะไรยอดวิวหรือ engagement เนี่ยมันไม่ดีทุกคลิปหรอกใช่ไหมคือมันไม่มีใครแบบว่าอยู่ดีๆจะมาเปิดช่องคนรีวิว แล้วก็ดูทุกชิ้นที่เขารีวิวนึกออกปะช่องรีวิวเนี่ยก็จะเป็นช่องที่แบบคนกดเข้ามาเพื่ออยากดูสินค้าตัวนี้ก่อนที่จะซื้อเท่านั้นถูกปะดังนั้นยอดวิวอ่ะมันก็ไม่เยอะหรอกแต่รวยมากเลย เพราะว่ารับทุกงานถามว่าผิดไหม ไม่ผิดอยู่ได้สบายมากนี่ถือว่าเป็นอาชีพ ถือว่าเจอแล้วว่าโอเคผมรอด แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นตัวเองนะ คุณทำยังไง คุณก็มอง เอ๊ะเราจะเป็นอะไรดีวะเฮ้ยเราอยากดังวะเราเป็นแบบนั้นนี่ไหมไอคนนี้ทำแล้วดีเว้ยหรือแบบฝรั่งทำแบบนี้แล้วมันใช้ได้เว้ยเราทำได้ไหม เราทำอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็อะไรที่มาแรงตอนนั้นก็เอามาทำโอ้ก็มีนี่ครับเทรนแกล้งเพื่อน หรือว่าจะเป็นเทรนแบบตัดต่อแบบจุ๊บจับจุ๊บจับเราจะไปแบบหวือหวาอะไรก็ได้ที่มันเป็นไวรัลตอนนั้นทำหมดก็ได้เหมือนกัน mass มากใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของไอเดียระยะยาวมันก็อยู่ยาก เพราะว่าคุณก็ต้องไปดูแบบไอเดียใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเขาทำอะไรเราก็ทำมันนั่นแหละใช่ไหมมันไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ sustain ไม่ sustain คืออะไรคือหมายถึงว่าคุณทำแล้วณจุดหนึ่งคุณจะไม่มีความสุขละคุณจะแบบว่ากูทำอะไรอยู่วะแต่กูต้องทำเพราะว่าถ้ากูไม่ทำไม่มีเงิน มันต้องมีความสนุกก่อนอยู่ในนั้น ไม่ใช่แบบว่าวันนี้ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วผมจะถ่ายคลิปแบบเฮียเอาอีกแกพอมันมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่คือมึง burnout ละคือมึงไม่ใช่ละ position นั้นมันไม่ดีอ่ะหรือบางทีเราทำตอนเราเด็กๆ อายุ 25อย่างเงี้ยเราทำไป 10 ปี <laughs> คือแบบกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยนึกออกไหมหันก็มามองอีกทีกูทำอะไรวะตอน cast ไปในอาร์มผมยังเด็กครับ ผมทำช่องนั้นประมาณตอนอายุ 20 นะผมก็แบบว่าไอ้เหี้ยกูพูดเก่งขนาดนี้กูต้องเป็น Youtuber ให้ได้แน่เลยกูต้องมีคนชอบกูเยอะแน่เลย ผมพูดเก่งผมพูดไปเรื่อยผมเริ่มจากการพากย์ StarCraft ใช่ปะแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยเหี้ยทำเกมดีกว่าทำรีวิวเกมดีกว่า ก็ทำครับ แล้วผมมีเป้าหมายใช่ไหมผมเป็นวัยรุ่นไฟแรงครับ ผมก็จะแบบว่าโอเค เดือนนี้ 30,000 sub เดือนต่อไป 50,000 sub เดือนนั้นเดือนนี้จะต้อง 100,000 sub ภายในเดือน 10 วันที่ 15 เวลาบ่าย2นึกออกปะคือผมมีเป้าหมายชัดเจน แล้วผมก็จะแบบว่ายังไม่ได้เว้ยต้องไปถึงตรงนั้นทำยังไงเราถึงจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ ความหิวกระหายอ่ะเราจะต้องปล่อยอะไรมากกว่านี้ไหมเราต้องกระตุ้นยังไงยิง ad ไหมคือแบบทุกอย่างเพื่อเป้าหมาย 100,000 sub อันนี้ผมพูดจริงๆ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองจะเป็น Youtuber 100,000 sub ได้ถูกปะซึ่งผมก็ทำได้เว้ย แล้วไงต่อ พอถึง 100,000 sub ปุ๊บผมรู้สึกว่าว้าว ดีว่ะ แต่ว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน การที่เราโตเร็วแบบโตเร็วแบบ synthetic ผมจะเรียกว่าโตเร็วแบบสังเคราะห์สังเคราะห์คืออะไรคือการแกว่งเท้าหาโยนแหอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราโตเร็วจริง คน sub เพิ่มเยอะจริง คนเกลียดเพิ่มเยอะเหมือนกัน การโตเร็วแบบนี้เนี่ย community มันไม่แข็งแรง ผมใช้คำนี้แล้วกัน มันฉาบฉวยอะ่ะมันไม่ได้มีความหมายเหมือนกับการเดินทางมาร่วมกัน แต่ว่าพอตอนมาทำในอาร์มเนี่ยช่องเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่เอาละเพราะไม่ชอบเลย ชอบแบบออร์แกนิกผมจะคุยกับเก่งนี้ ทุกอย่างมันต้องออร์แกนิก โตช้าไม่เป็นไร โตไปเรื่อยๆ ให้คน get เราว่าเราคืออะไรใช่ไหมดังนั้นการทำ YouTube ให้มีความสุขอะต้องเป็นตัวเองจริงๆ ทีนี้พอเป็นตัวเองปั๊บยอดวิวมันไม่ได้อะใช่ไหมเป็นตัวเองแล้วมันไม่ mass อะครับ ยอดวิวไม่ได้เลย แล้วอย่างนี้จะทำเป็นอาชีพได้ยังไงใช่ไหมสำหรับคนที่แบบทำ full time เงี้ยคุณต้องเข้าใจ nature ของ channel คุณก่อน ก็คือว่าคุณทำให้ใครดู ผมอะรู้ตัวเลยว่า channel ผมเนี่ยมันคือ channel niche ผมจะหาคนที่เหมือนผมอะคืออย่างนี้เว้ย กูไปเจอเรื่องนี้มาว่ะไอ้เหี้ยมันมากเลย ก็จะมีแค่คนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สนใจเรื่องแบบนี้ คนที่เขาแบบไม่สนใจเขาก็จะแบบเหี้ยอะไรวะเขาก็ผ่านไปถูกปะแต่ว่าคนที่สนใจก็จะสนใจจริงๆ เพราะว่าเราแบบเรา passionate มาก เรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ยมันเท่มากเลยตอร์ปิโดนะมึงเวลามันไหลมาเงี้ยใช่ปะผมก็สนใจแค่ตรงเนี้ยใช่ไหมว่าผมต้องการที่จะเล่าเรื่องให้คนที่เขาสนใจอ่ะคนที่เขาไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่เป็นไรเออก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ห่วงยอดวิว จะกลายเป็นว่าพอทำไปนานพอเนี่ยคนก็จะเริ่ม get ว่าแบบอ๋อ ทรงประมาณนี้ ผมรู้ว่ามันยังไงมันก็ไม่ mass ผมรู้มาตั้งแต่แรกยังไงผมก็ไม่ mass ผมไม่มีทางถึง 10 ล้าน sub เอาจริงๆ ไม่เคยคิดว่าจะมาถึง 1 ล้าน sub ด้วยซ้ำ and that's okay ไม่ได้คิดว่าเอ้ยปีนี้นะผมจะต้องล้าน sub 2 ล้าน sub 3 ล้าน sub ผมจะต้องไปนู่นเทียบเป็น Youtuber ชั้นนำเมืองไทยไม่คิดแบบนั้นแหละนั้นก็ต้องรู้ว่าคนดูของคุณคือกลุ่มไหน แล้วก็คุณก็ต้องมาคิดว่าเอ้ยคนดูของกลุ่มคุณเนี่ยเขามีในตลาดมีกี่คนใช่ไหมคือสมมติว่าเวลาจะประเมินความสำเร็จของช่องตัวเองใช่ไหมคุณก็มาดูว่าแบบอ๋อโอเคครับคนที่ชอบสมมติผมทำ channel อาหารโอเคคนที่ชอบทำอาหารเนี่ยยอดวิวของคุณเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอายอดวิวของคุณไปเทียบกับ ยอดวิวของ channel อื่นที่เป็นคนละประเภทได้ถูกปะคุณก็ต้องมาดูในโซนเดียวกันว่าแบบอ๋อโอเค audience มันมีแค่นี้ตลาดมันมีแค่นี้มึงไม่สามารถที่จะแบบแทงไปตลาด mass ได้นึกออกปะอย่างคอนเทนต์ผมเนี่ยคอนเทนต์ที่แบบเป็นข่าวที่ทุกคนสนใจไม่ใช่เฉพาะฝั่ง tech ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเรือดำน้ำอะไรเงี้ยหรือแบบข่าวที่มันแบบดูดเงินอะไรเงี้ยเรารู้ว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะหลุดไปฝั่ง mass สำหรับคนทั่วไปแล้วมันไม่ใช่เฉพาะคนที่ดูเราแล้วเนี่ยยอดวิวมันก็จะขึ้นมาแบบขึ้นเลยอะใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอายอดวิวตรงนั้นน่ะเป็นพื้นฐานใช่ไหมแล้วพอทำคลิปต่อไปแล้วมันยอดวิวมันไม่เท่าเงี้ยโอ้ยเหี่ยวใจจังเลยโอ้ยทำไมมันไม่ปังมันคือคนเราเวลามันทำอะไรปังๆมันอยากจะปัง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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปถูกปะแต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้วิวตรงนั้นมันมาจากอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเครียดใช่ป่ะหลายคนแบบโอ้โหพี่ทำไมผมคลิปก่อนผม 200,000 วิวครับคลิปใหม่ผมได้ 40,000 เองทำไมครับอะไรเงี้ยใช่ป่ะไม่ต้องเครียดคือคิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราเอาอะไรมาวางใน YouTube อะมันก็คืองานเราอะก็เป็นตัวเองไปเถอะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอก เอาช่องเราเนี่ยถ้าจะเริ่มมันก็ต้องกลับไปเริ่มแบบที่คลิปแรกของช่องถูกป่ะแม่งก็คือ6 ปีที่แล้วอ่ะ6 ปีเองเหรอนึกว่า7 ปี6 ปีนะเรามาเริ่มช่องใหม่ใช่ไหม <laughs> So young so naive
สวัสดีครับผมอาร์มครับวันนี้นะก็โอ้โหหน้าแม่งมันยิบหายเลย
<laughs> Oh shit no ไอเด็กคนเนี้ยเนอะมันยังไม่รู้หรอกว่าตัวมันอะเป็นใครอะไรเงี้ยแม่งแบบกำลังแบบว่าหาตัวเองอยู่ว่าไอ้เชี่ยกูเกิดมาบนโลกใบเนี้ยกูเกิดมาทำไมวะมันหาตัวตนตัวเองยังไม่เจอเว้ยก็ทำเป็นบล็อกมาเนาะเราแบบว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะแชร์เรื่องของแบบเฮ้ยกูอยู่ในวงการแบบ tech อเมริกาถูกป่ะก็แบบอยากจะแชร์เรื่องนี้เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เรียนอยู่ด้วยทำง่ายไม่ต้องรีวิวเกมละก็เรื่องที่รู้อยู่แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเรื่อง Bitcoin Overwatch World Cup Silicon Valley ขอสั้นๆมันก็เกิดมาตอนนั้นถูกป่ะก็คือช่องนี้เกิดขึ้นมาเพราะขอสั้นๆเลยเริ่มตั้งแต่เรื่องแรกที่ทำมันก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพราะว่าเรียนสายนี้พอดีรู้สึกว่ามัน unique แล้วก็ทำมา ทีนี้ไอคนเนี้ยตอนที่มันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอ่ะมันก็ยังมีความแบบ เหี้ยคือกูเป็นคนพูดแบบประโยคนึงกูพูดจนชอบพืชพืชพืชผดพีดผดอะไรเงี้ยแล้วเวลากูถ่ายกูถ่ายทีละประโยคสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ A B C D ไม่ work ไม่ work ฟังเสียงไม่ได้สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาคุยกับเรื่อง A B C สวัสดีครับวันนี้อะไรเงี้ยประโยคนึงกูพูดอยู่ประมาณ5รอบนึกออกปะแล้วสุดท้ายเอามาตัดชนอย่างเงี้ยซึ่งมันเหนื่อย มันก็โอเคอะแต่ว่าตอนแรกก็ทำก็ไม่รู้สึกหรอกว่าเหนื่อยก็ทำไป ระหว่างนั้นเนี่ยกูก็ไลฟ์ไปด้วยถูกปะคือกูแยก persona กันระหว่าง persona YouTuber กับ persona Twitch streamer ใช่ไหม persona YouTuber เนี่ยกูก็จะเป็นแบบว่าอ๋อสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ A B C D นะครับส่วน persona ของ Twitch streamer เนี่ยก็แบบเฮียเอ้ยแม่งคนละ feel ถูกป่ะแต่ว่าตอนที่กูทำ Twitch อะไอ้เหี้ยมันสนุกมากคนดูประมาณนั้นประมาณ400คนประมาณนั้นแล้วก็มานั่งทำแบบเนี่ยนั่งดูอะไรกับแชทแล้วก็แบบโอ้ยเหี้ยสนุกว่ะแล้วพอบางเรื่องเนาะมันรู้สึกว่าแบบเนี่ยเริ่มตัดไลฟ์มาลงก็รู้สึกว่าเว้ยคือตอนนั้นก็ต้องยอมแพ้ก่อนว่าแบบกูพยายามจะแยกโลก2ใบนึกออกปะโลกใบเนี้ยคือโลกแห่งความแบบภูมิฐานไอสัตว์กูเป็นนักวิชาการอ่ะมึงส่วน Twitch อ่ะเป็นเรื่องของความเกรียนความแบบกวนตัวตนจริงๆของกูอยู่ใน Twitch ถูกป่ะแล้วมันจะมีบางเรื่องที่มันรั่วมาหมายถึงว่าแบบเรื่องที่แบบไอ้เหี้ยคุยเรื่องนี้ใน Twitch แล้วแบบแม่งสนุกมากๆเลยอ่ะอยากจะเอามาแปะลง YouTube ด้วยอะไรเงี้ยก็เริ่มเอาคอนเทนต์มาตัดถูกป่ะปรากฏว่าด้วยความที่คอนเทนต์ใน Twitch มันสนุกจริงๆคนดูก็เยอะกว่าคลิปที่แบบมานั่งถ่ายนึกออกป่ะแล้วก็มานั่งดูว่าแบบตอนทำใน Twitch อ่ะคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ยสะดวกสบายมากก็คุยไปเรื่อยๆถูกป่ะในขณะที่ตอนมานั่งถ่ายเนี่ยโอ้โหต้องมีแบบตั้งกล้องตัดไฟแต่งตัวนึกออกป่ะก็เลยเอ๊ะทางนู้น work กว่าวะได้ไงดีวะงั้นเอางี้แล้วกันเริ่มค่อยๆเอาคลิป Twitch เนี่ยลงมาตอนนั้นก็ยังมีนั่งถ่ายนั่งคุยอยู่บ้างแล้วก็เริ่มเนี่ยน่าจะเริ่มจากอันนี้แหละแบบว่านั่งอธิบายเรื่อง anti aliasing ใน Twitch ใช่ป่ะแล้วก็เริ่มมาอธิบายเรื่อง black hole อธิบายเรื่องอันนี้ปุ๊บเชื่อแม่งดู work ว่ะ งั้นเอางี้แล้วกัน <laughs> เอาอันนั้นมาเป็นหลักแล้วกันประเด็นก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มจากการอันนี้จะถ่ายเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ด้วยนะก็คือว่าเราเริ่มจากการนั่งถ่ายสวัสดีครับนี่คือรายการขอสั้นๆใช่ไหมแล้วเราเวลาที่เราจะขายสปอนเซอร์เราก็จะขายแบบว่าสมมติสปอนเซอร์เป็นบัตรเครดิตอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าเอามา tie-in กับเนื้อหาขอสั้นๆเราว่าแบบโอเคครับสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องบัตรเครดิตวันนี้บัตรเครดิต KTC อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็จะเป็นนั่นคือรายได้ของ Youtuber ตอนนั้นถ้าจะมีสปอนเซอร์ทีนี้พอมานั่งคุยแบบนี้แล้วแบบเฮ้ย ไม่มีสปอนเซอร์ว่ะแต่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นปี 2019 ช่วงโควิดพอดีตอนนั้นติด Ragnarok แล้วก็แบบเอ้ยเก่งมาอ่ะมึงมามึงว่างเนี่ยมาช่วยขายงานให้กูหน่อยคือกูเป็น Youtuber ที่แบบมีลูกค้าสปอนเซอร์อีเมลเข้ามาเว้ยแล้วก็กูไม่มีเวลาตอบเขาเพราะกูทำงานไงแต่ว่าบางทีสปอนเซอร์ที่แบบไหลเข้ามาไม่ได้ตอบก็คืออะไรก็คือไม่ได้เงินถูกปะก็แบบว่าเก่งเอางี้แล้วกันมึงว่างดีลงานให้กูหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ตังก็แบ่งกันคิดง่ายๆเลยถูกปะปีแรกต้องบอกตรงว่า ว่าง คือเก่งไม่มีเงินเดือนถูกป่ะดีลงานได้หนึ่งงานก็เอาเปอร์เซ็นต์ไปใช่ป่ะถ้าเกิดว่ามันไม่มีงานมันก็ไม่มีเงิน แต่ว่าอย่างที่บอกเสี่ยเก่งไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน ผมก็มีงานประจำอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องหาสปอนเซอร์อะไร ไม่ได้ active ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นถูกป่ะทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงเดือนหนึ่งที่เราได้คุยกับอินฟลูเอนเซอร์แบบหลายท่านใน Clubhouse อะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ย มันไม่มีสปอนเซอร์เลยว่ะซึ่งไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะแต่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่องเราทำอะไรผิดทำไมสปอนเซอร์ไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยนึกออกปะก็ จะกลับไปที่เรื่องพี่โค้ดที่คุยกับพี่โค้ดใน Clubhouse ตอนนั้นพี่ผมอยากมีสปอนเซอร์ว่ะไม่รู้อยากมีทำไมนะแต่พี่โค้ดก็เลยบอกว่าเออถ้ามันไม่เหมาะก็ไม่ต้องมีก็ได้ปะแล้วก็แบบเออว่ะก็ไม่ต้องมีก็ได้นี่ว่ะเออก็เลยไม่ได้เดือดร้อน ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีและเป็นคำแนะนำที่ผมส่งต่อ ทีนี้ตอนนั้นอ่ะผมกำลังจะคิดว่า หรือว่ากูจะออกจากงานดีวะกูจะกลับเมืองไทยดีไหมแล้วก็เดี๋ยวไปลองดันทำ YouTube เลยเป็น choice หนึ่งตอนนั้น ผมก็แบบนอนคิดกูควรจะทำดีไหมว่ากูคิดว่าถ้าเกิดว่าทำเป็น full time น่าจะไหวอาจจะทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องมานั่งคิดว่าเดี๋ยวมึงทำอะไร มึงออกมา full time เนี่ยมึงจะเป็นใคร พอออกมาเป็น full time เสร็จปั๊บเนี่ยภาพในหัวตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ยกูจะมีเวลาทำไอ้เชี่ยเนี่ยตลอดเวลานั้นกูจะต้องทำแบบนั่นนู่นนี่โอเค แล้วมึงจะเป็นใครในตอนนั้นกูแบบว่ามีความฝันครับ ผมอยากเป็น Linus Tech Tips มาก ผมอยากจะแบบว่าเฮ้ยรุ่นใหม่แม่งเอามาลองเลยเออเดี๋ยวกูลองให้ CPU GPU ต่อคอมงี้ แล้วเดี๋ยวสปอนเซอร์มันก็คงจะมีเป็นพวกร้านขายคอมอะไรเงี้ยก็คิดไม่ต้องเปิดสตูดิโอสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยเออแล้วก็ต้องทำ bench testing เออเออเออคิดว่าทำได้ใช่ไหมแต่ก็แบบว่าตอนนั้นมานั่งถามตัวเองว่าแบบว่ามึงชอบทำรีวิวเหรอวะ คำตอบก็คือไม่ชอบ ไม่ชอบทำรีวิว คือบางทีเราทำรีวิวอะคือมันเริ่มมาจากไอเดียที่ว่าก็อยากจะพูดได้หมดเลยใช่ไหมจะซื้อเองอะมึงซื้อมาก็รีวิวเองอะไรเงี้ยแล้วพอมีสปอนเซอร์ขึ้นมาแล้วบางทีมันมีหลายงานที่แบบว่าเราพูดไปแล้วเขาแบบไม่โอเคขอให้ตัดออก หรือมีถึงขั้นยกเลิกงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยตัดอย่างนี้คลิปมันก็ไม่ได้อะไรละงั้นก็ยกเลิกไปเลยละกันคืนตังก็มีนึกออกปะซึ่งเราไม่อยากจะดีลกับอะไรแบบนั้นน่ะจนถึงตอนนี้นะก็ไม่รับงานรีวิวเลยถูกปะเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะก็เลยคิดว่าเอ้ยเหี้ยหรือว่าอันนั้นแม่งจะไม่ใช่แล้ววะก็เลยล้มเลิกแผนพับนั้นไปก่อน แล้วก็มาไลฟ์ใน Twitch นั่นแหละใช่ปะช่วงประมาณนี้แหละคือช่วงที่ไอ้เก่งกำลังเข้ามา ก็ทำเรื่องที่อยากทำมา นี่โอ้มันผอมเหมือนกันนะไอ้นั่นอ่ะโอ้โหยังหล่อเหลือเชื่อ มาจับทางได้ตอนนี้ เราคิดว่ามหากาพย์เกมเถื่อนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเราเว้ยคือวันนั้นมาคุยกันเรื่อง Crack No CD แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสนุกมากเลยอะอยากจะให้ทุกคนแบบรับรู้ว่าแบบเฮ้ยสมัยก่อนนะมึงเกมมันโกงอย่างนั้นอย่างนี้เออเฮ้ยสนุกว่ะจะมีช่วงที่ผมแบบเลิกถ่ายละผมบอกไอ้เก่งว่ากูจะไม่นั่งถ่ายแล้วเพื่อนแล้วน่าจะเป็นคลิปสุดท้าย Telegram แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะไม่เห็นโซฟาอีเกียของผมอีกเลย ก็เลยกลายเป็นว่างั้นทำงี้ดีกว่าไหมเพื่อนบอกไอ้เก่งงั้นเดี๋ยวย้ายมานี่เลยไอ้เก่งก็แล้วตังล่ะ แล้วไงเดือดร้อนเหรอก็ไม่ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้ Grainey นะ Grainey น่าจะเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรก
เป็นสปอนเซอร์ที่ผมไม่คิดไม่ฝันมาก่อน
แล้วก็ Ophtus มาพอๆกันเราก็แบบเอ้ยนี่ไงสปอนเซอร์อยู่ได้แล้วแล้วก็จบเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอดมาเราย้ายมาที่นี่เกือบครบ2ปีละผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับเรามากมันไม่อิสระเหมือน Twitch แต่ว่าในมุมมองของผมที่เป็นเจ้าของช่องผมคิดว่า Ecosystem มันดีอ่ะคือหมายความว่าแต่ก่อนผมมี Subscriber อยู่ใน Twitch พอเขามาอยู่ใน YouTube เขาไม่ได้ perk อะไรเลยถูกป่ะแต่ว่าพอมาอยู่ในนี้ปุ๊บ Membership มันมี perk มันดูย้อนหลังได้มันง่ายผมเลยคิดว่ามันก็ดีอ่ะแล้วก็คนที่เข้ามาดูไลฟ์ก็เดี๋ยว Subscribe ด้วยมันก็วนๆอยู่ในนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็น Ecosystem ที่เหมาะสมแล้วก็คนไทยดู YouTube อยู่แล้วมันก็เลยเป็นแพลตฟอร์มที่มันเหมาะกับช่องเราแต่ผมไม่รู้ว่าเหมาะกับทุกคนหรือเปล่าความเกรียนใน Twitch มันอาจจะหายไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือคอนเทนต์เรามีแบบมีเยอะอะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบ reaction แบบพวกความดิบอะไรมันจะหายไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าทุกวันนี้ใช่ป่ะขึ้นไลฟ์ก็คือเตรียมมาแต่ตอน Twitch อะกูไม่ได้เตรียมกูมาใส่สดกับทุกคนเลยดังนั้นความดิบมันคนละเรื่องใช่ป่ะแต่ว่า it's okay มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเหมือนกันเพราะอันนี้ผมเตรียมมาไงผมเตรียมเรื่องมาเล่าเว้ยเรื่องมันก็คือเล่าแบบ จบแต่อาจจะลดความดิบลงนี่คือสิ่งที่ผมชอบทำถูกป่ะเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าในนี้ด้วยที่แบบที่สนับสนุนตรงนี้เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วมันก็เลยไม่มีความแบบโอ้ไม่อยากทำจนเมียแซวว่ารักแชทมากกว่าเมียอีกแล้วก็มาถึงล้าน sub โอ้โห แล้วก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องไปตามเทรนด์ถูกป่ะผมไม่ได้ตามยอดว่าเดี๋ยวผมจะต้องไป5ล้าน sub ผมไม่ต้องไปตามเทรนด์ว่า YouTube ตอนนี้อะไรดีอะไรเด่นถูกป่ะเราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้แหละแล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าเดี๋ยวเทรนด์มันก็เปลี่ยนตอนนี้คุณอายุเท่านี้คุณก็ดูคอนเทนต์แบบนี้ใช่ป่ะยังไงเดี๋ยวอีก5ปี10ปีคอนเทนต์ที่คุณดูมันก็อาจจะเปลี่ยนผมเองก็เปลี่ยนเหมือนกันนึกออกไหมก็ต้องไปด้วยกันอะ sponsorship เนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องรับพูดจากคนที่สปอนเซอร์บึ้มบ้า คอนเทนต์การเมืองอ่ะคือมันไม่ได้แล้ววะคือไอ้พวกคอนเทนต์เหล่านั้นอ่ะมันก็ผมคิดว่ามันทำในแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้เว้ยแต่ว่าคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มเนี้ยก็ไม่ได้แย่นึกออกปะไอ้ความแบบกันเอง candid อะไรเงี้ยนะแบบ reaction อะไรเงี้ยมันทำใน YouTube ไม่ได้เพราะว่ามันบินเอาตรงๆนะคือแม่งสนุกมากเลยว่ะแต่ว่ามันก็เป็นการโตแบบไม่ออร์แกนิกอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกถูกปะมันจะมีคนใหม่เข้ามาเยอะแล้วก็คนชอบก็เยอะคนเกลียดก็เยอะทุกวันนี้พอเห็นหน้าผมปั๊บก็จะมีคนที่เชียร์พรรคการเมืองฝั่งหนึ่งก็คือไม่เอาละโดยที่ไม่ได้สนเลยว่าผมพูดอะไรอยู่ถูกปะผมแค่แบบว่าโอ้ยนี่มันเชียร์พรรคโน้นนี่หว่าเอ้ยไม่ฟังหรอกทั้งที่คอนเทนต์ที่ผมพูดอะแม่งมีประโยชน์กับเขามากนะเว้ยเขาไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ้ยโอเคถึงมันจะเชียร์ใครมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเรื่องนี้มีประโยชน์กับคุณมากถ้าเกิดว่าได้มานั่งกินข้าวกันนะทุกคนโอ้ย นะ